เนี่ยเนี่ยทำอะไรกับมัน ทำอะไรกับแมลง ลักกี้ ทำอะไรแมลง ทำอะไรกับแมลงฮะหนูจะกินไม่ได้นะ หนูไม่ใช่จิ้งจก ฮะเอาตายเลยทีนี้ตายเลย <laughs> ไปเลยไปเลยจ้ะ ถ่ายหมาเล่นแมลง <laughs> เอาละ ลักกี้ มันจิ้งจกไปเมื่อไหร่เนี่ยฮะ หัดไปจิ้งจกเหรอ นี่ แมงทอดก็ไม่กินมากินแมลงเลย ชอบกินสด ลักกี้ <laughs> ลักกี้ทำไม ลักกี้ ฮะ ลักกี้ เจ้าทำอะไรกับแมลง ลักกี้หันมายิ้มหวานๆหน่อยดิ ลักกี้ ฮะหันมายิ้มหวานๆหน่อยแล้ว ลักกี้ นอนซะ